สบายดีพี่น้องมากินข้าวกับก้อยปลานำกันแซ่บๆเนาะ
คือสิบ่กัดดอกน้องเพชรนี่ทางนี้
ตัดอยู่
ต้มปลาพี่น้อง
บ่ยากเนาะ
ผักกับมะแข้งมะเขือผักชีสลัด
แล้วบ่ถึงเลยนี่
โอเคมามาสบายดีพี่น้องมามามา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ข้าวนำกัน
มากิน
ข้าวก้อยปลาเบาไก่ คุณแผน พระเจ้าเนาะ
อินเดียไง
คุณแผนเบาเต้กะบักเสเลอร์ว่ะเขาอะ
เป็นอะไรรักเหรอลูกเรา
อืม
ต้องเตือน
ยกเอาเลยข่าวให้เลยสบายดีพี่น้องเอา
เดี๋ยวนอนมานอนคนบางคน
เอานอนนอนหมอนะมันดื้อนะหมอโตนี่
เออกูเป็นหนี้มัน50,000มันมาสำลักหนีเลยบ่
เอา
เที่ยวมึง
อืม
จกอีกแล้วเขา
อืมลอง
แต่
ผู้บ่าวบ้านเรือนสวรรค์หมมาเนาะ
แล้วพี่เขาเวียด
เก่งนะวะ
อืมเอาออกนะเลยจับมือออกเลยเนี่ยจับมือออก
เฮ้ย
อย่าให้เรื่องอะไรแล้ว
โอ้ย
อืมโอเค
ตื่นเต้นยังน้องแข่งอยู่แหลนนี้
บ่าวชิตาเดลสิมาบ่าวชิตาเดลสิมากินข้าวนำ
มันเมื่อยบ้านมาเพราะคนแจ้ง
แจ้งเป็นงานเรื่องดี
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องไปบ่ได้เลยมันเมื่อย
ไปทางนั้นหมูเอาไปทางนั้นหมูเจ้าของพ่อเบาบางตัวไป
ลูกเอาเออเอา
ฮะ
คือ
สอบบ่
ต่อที่มือ
เอาจุดออกมาเอิญสิเนี่ย
เล็กหน่อยไปกันไปคนเดียวเลยสิพาแวเลยขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะไปพาไปส่งสการ
มาใหม่
นั่นเคยไป
เอาอยู่จ้ะ
ตัวซี
ขัวเซปากเซผมหรือขัวเซ
ตัวซีของไผ
ขัวเซบางไพ่มันตกไปทางนั้น
ไปทางไหน
ทางเซโน
อืมออกเลยออกทางนาทราย
เออหลับไปทางแคมพองนะทรายแห้งเวอร์
บ่ไม่อยู่ทางนั้นเด้ เป็นบ่ บ่มึงจะเอา
ฮะ
บ่มึงจะเอาใหม่
ประตูโคเซ
มันเวอร์ของเขา เอาไปลื่นมันก็ได้ เนาะ
ก็ทางนี้นะไกลกว่า
เอามันบอก
คักแต่ทางบน ก็ไปทางใหม่ ทาง ลายคลองอะ ไปหมดเลย
อืมพอมาแล้วว่าอยู่
มันขึ้นแข่งคำมวนแล้ว
ไปทางแคมคลองออกทางบ้านนาทรายเดี๋ยวทางแบงนาทราย
ทางตัวเขาแปลงใหม่ ขึ้นกับคำมวล ทางตัวไปอาภาไหน ตะวันนาเขตเฮายังบ่เฮ็ดดอก
เอาบ่ลูก เอาจะกิน ตัวอย่าง
มันขึ้นเนาะ
เดี๋ยวว่ายังเข้าปากมัน ละเลย นั่น
สิ่งเป็นยังไง
แนมนา
อ้าปากนะ
น้ำต้มให้หมักแล้วน้ำต้ม
มันต้มจางอ่ะเติมกันอ่ะ
ใส่เกลือเออ
จ้างบ่
เกลือหนึ่ง
เสียงเกลือ
ซิมมันก็ว่าอยู่ว่าจ้างป่าคือจ้าง อันนี้เราก็เห็นจ้างไว้
บ่
บ่ข้างเลย
บ่
อืมเฮ้ยลูกเป็นยังเป็นยังกดมั่วเลย กินข้าวพี่น้องหาแนวล่อเพิ่นพี่
เอาใส่ทาง
จ้างว่ะ
น้อง
เออบ่ได้เห็นในจ้าอันทางนี้ครับโดดไปนู่นเลยกูก็เลย
จางบ่ เออ เอาเลย
เพราะหมอนี่พาโดดทางนี้
ไปหมดเลย
แหละ
บอกเออ
กูก็โดดไปกูบ่ได้เห็นนะ
คนเราจะได้หัวมัน
ถั่วมันแซ่บถั่วนี่
แซ่บๆพี่น้อง มื้อหน้ามากินข้าวปลาเนาะพี่น้อง
ป่ามีซ้อนนี้
สวนเจ้าแล้ว อืมตกไปหมดแล้ว
สวนข่อยอยู่ไสมีแต่หมองเดียวนี่ละสวนนี่
สวนนาได้ป่ะ
เออหน้าฮะ
อืม ไปไปก่อนโอ้โห
นี่นี่ก็คืออันนี้ออก
มันไม่ฟันเลยนะเนี่ย
คืออันนี้ออกเลยเข้าในนี่ปลาแล้ว
ผู้บ่าวกันเนาะมาม่านะจากทางเลยผู้บ่าว
เอาบอกแต่มือนั้นเลยบ่มาเลยนะ
ทั้งพด ทั้งยาก
รถไปยังมา
โอ๊ะเนาะ
มากับข่อยบ่มื้อนี้แม่นบ่
มาเมื่อไหร่
แม่น
ตัดท้องมาเลยหนกว่ะว้าวบ่แต่งก็ต้องแต่งแล้วบ่ตัดท้องมาเลยว่ะ
มักความรุนแรง
ย่านเลยบ่
คนเป็นคนย่านผู้หญิงเนาะ
อบเลยเหรอพะยับเลย
ก็บ่ป้าโทรเข้าบ่
ฮะ
แม่นหรือบ่ป้าโทรเข้า
ใจเด้เนาะ
อ๋อ
แบบนั้นก็หมุนซะโลด
ฮัลโหล มาไม่กินข้าวนี่ ดับปลา ก้อยปลา กินอยู่นั่นแหละนกแล้ว เอาไหม
มามากำลังกิน
เคยนกแล้ว ซื้อปลามาก่อนใช่ไหมเลย มามา พอกินอยู่
อุ้ยบ่
อืม มาเด้อมาเด้อก้อยปลาเด้อ
มาเลยนะมาเลย
มาสาเบิดได้
มาเลย จะบริไปดอกคะยังพาลูกนี่ เก็บเครื่องเก็บของเมื่อละมื้อนี้ มาได้ไหมกินข้าวนี่ ฮะ ไม่ใช่ผมมาเลยไปกินข้าวอยู่พุ่นเลย
เอาคืนดี
อืมเดี๋ยวดีเลย
การไกลหรือบ่
ฮะ
นี่บอลอันเดียยังทางลงมึงหวะนี่
เป็นดีนะ
บอล บอลอันยังบอลเก็บน้ำอ่างน้ำอ่ะ
อ้างน้ำ
อืม เขาก็ไปภาษามึงว่าไปเลยเนาะ
บ่แล้วภาษาเขาภาษานะภาษาใหญ่เนอะ
บอก
อืมไม่ใกล้
เอาโต๊ะ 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 เอาโต๊ะ
โอ้ยโอ้
นอน
ย สมทรงเลย
คือพ่อครับ
ก็เบิ่งได้ไปทางใดก็นั่นน้ำบ่าวเลย อยู่เนี่ย เอาหนาพอแน่นอนหนึ่ง <laughs> แล้วเอาเองแล้วมาเลยก็ยืนเบิ่งแล้วเอา
มันเอาคนที่เป็นกระโตงกระโตงคือพอมัน
เพียงปะ เนี่ยเพียงปะว่า
หัวมัน เย็นไหมคออ่ะอันแพงเศร้าอ่ะนะ เย็นไหม
เด้เบียร์ก็มี
เอาไปขายเบียร์
<coughs> กูละป้องหมดละ เบียร์เขียว ไปจิกของเขามาสามปองมันจะเอาสี่ปองมันเบิดในโต๊ะนะ
อะไรเก็นบ่ อะไรเก็นบ่
ข้าที่ยุบน้องดาว
เอาโต๊ะ
<coughs> มึงบ่เห็นบอกกูลงสตอรี่
เอาโต๊ะ
อืม
ทางนี้เอาลูกทางนี้ยัง ปั๊บปั๊บปั๊บเมื่อแหละ ทางนี้ก็อยากนอนเมื่อคืนนี่มาก็รับเลย
เอาเลย
ขอบตัวเอง
เอาเลย
กล่อมตัวเอง
ขอบตัวเองเลย
เอา
<laughs>
เออ
กูตัวเองพอ
เอา
กูกองกูเองเลย
กล่อมเอง
กล่อมไก่หรือกล่อมตัวเองเหรอมาทางหมาทางไก่ฮะ
เอาเลยลูก อยากนอนเลยนะบอกเลย แต่เช้าๆคุณ
เอ้า
มันนอนมันโดนบอก
โดนนอนไปชั่วโมง
เอาเอา ไปเอาเอาไป
ปล่อยปล่อย
ไป ไป
โอ้มันจะไปเตะขากล่องมันแล้วบัดนี้
เบิ่งนะ
เบิ่งเองเราได้ลูกไป
อัน
มันจะไปปีนโซฟา
มันเป็นน้ำเคยปีน
10 นาทีเลยวะน่าเป็นจะนอนแล้ว
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อพ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องได้
เออแล้วมันตกเตียง ถึงนอน
ปีนขึ้นปีนลงได้แล้วคนแม่แน่เบิ่งแล้วลูกเจ้าค่ะ